อุ้ยดูตัวเองกินแล้วก็หิวอะทุกคน นี่นะคะ เสร็จแล้วคลิปนี้เราสร้างคำดันค่ะ วันก็บอกว่าเก็บเห็ดสวีเดน เก็บจริงกินจริง อันนี้คือคำว่าคลิกเบตแล้วนะคะ แต่ใช้คำเบาๆ เก็บจริง กินจริง นะคะ แล้วก็ ในระดับการแชร์ เดี๋ยวออกอากาศพรุ่งนี้เที่ยงคืนนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยววัน เรากดแบบนี้เสร็จกดอัปโหลดไปเลยค่ะ พอโหลดเสร็จแล้วให้เราเข้าไปใส่คำอธิบายใต้คลิปเพิ่มเติม แล้วใครที่ดูช่องมาดามบ้านนาสวีเดนอยู่ค่อยมาดูประสิทธิภาพคลิปสั้นคลิปนี้นะคะ เท่านี้ค่ะทุกคน ทำคลิปสั้นได้ประโยชน์2ต่อ คือได้คำดันคลิป และได้ยอด Subscribe ใครที่กำลังเรียนรู้ คิดว่าตัวเองตัดต่อคลิปยังไม่เก่ง เอาเวลาไปเรียน แล้วเอาเวลาไปเรียนการตัดต่อคลิป เช่น เราออกอากาศแค่คลิปละครั้ง เอ้ย อะไร เรียกว่าอะไรนะ สัปดาห์ละ1คลิป แต่ว่า short clip เราออกทุกวันเลยค่ะ ออกวันละ5คลิป ออกวันละ10คลิป คือมีแรงเท่าไหนออกไปเลยค่ะ short clip เราจะได้คำดันคลิปจาก short clip แล้วเราจะได้ยอด Subscribe จาก short clip นะคะ นี่คือวิธีการแก้ไขสำหรับช่องไหนที่คิดว่าตัวเองอยู่ใน ช่องสำหรับแก้ไขนะคะ และ 4,000 ชั่วโมงทุกคน มันได้มาง่ายมากๆ ไลฟ์สดไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ ทุกคนฟังวันนะ วันเคยทำคลิปไปนานมากๆแล้วค่ะ คือวันน่ะไม่เป็นคนที่ผ่านการทำช่อง YouTube แบบไม่ไลฟ์สดเก็บชั่วโมง คำว่าไลฟ์สดเก็บชั่วโมงคือมีเพื่อนมานั่งเฝ้า วันขอเตือนมือใหม่หัดทำ YouTube ที่ฟังวันอยู่ตรงนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ การทำช่อง YouTube อะมันจะมีแก๊ง มาเฟีย <laughs> นะคะ ขอเรียกว่ามาเฟีย เป็นกลุ่มคนใจดีที่จะมาชวนเราว่าฟักแฟงไทย คุณทำช่องใหม่อยู่ใช่ไหม มาไลฟ์สดกับเราสิ เดี๋ยวเราช่วยดันให้คุณได้ 4,000 ชั่วโมง ให้คุณรีบตอบไปทันทีว่าไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ แล้วจบ วันเตือนด้วยความหวังดีนะคะ แต่ถ้าใครจะไปอันนี้แล้วแต่จักรยานวิจารณญาณของทุกคนนะ ใครสะดวกจะไปไลฟ์สดแบบนั้นก็ไปนะคะ แล้วก็ไปให้เขาสอน สร้างเหรียญเก็บเหรียญในอนาคตนะคะ อันนั้นคือการทำช่องคนละแนวทางกับวันนะคะ คุณจะไปไลฟ์สดกับเขาเป็นกลุ่ม แล้วคุณจะกลับมาเรียนกับวัน แล้วทำตามวัน คุณจะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เพราะวันสั่งกุมารทองไว้แล้วว่า ถ้าใครไม่ทำตามฉันอย่างเดียว คุณก็จะไม่เห็นอะไร <laughs> อันนี้พูดเล่นเด้อ คือมันจะไม่เห็นอะไรเลยค่ะทุกคน มันจะไม่เห็นแบบที่ทุกคนกำลังเห็น เมื่อเราอยากได้ 4,000 ชั่วโมง สูตรอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เราไลฟ์สด แต่ห้ามไปเข้ากลุ่มกับใครเด็ดขาด ไลฟ์คนเดียวเงียบๆไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเกษตรมือใหม่เมืองสุรินทร์ก็ไลฟ์ให้เป็ดให้หมาดูที่ อันนี้พูดเล่นเหมือนกันนะ อันนี้ก็อย่าซีเรียสเด้อ พูดเล่นพูดเล่น คือเวลามีคนมาชวนเราไปไลฟ์เป็นกลุ่มนะคะ อันนั้นคือเราสะดุดขาตัวเองหนึ่งครั้ง ไปไม่ได้ค่ะทุกคน ห้ามนะคะ ถ้าเราไปเราต้องมาหาทางแก้ไขช่องด้วยตัวเองต่อไป มันจะไม่บอกด้วย มันจะหยิ่ง มันจะไม่บอกด้วยนะคะ 2 การไลฟ์สดเพื่อให้ได้ 4,000 ชั่วโมงมา ให้เราทำแบบนี้นะคะ ไลฟ์สถานการณ์จริง วันยกตัวอย่างช่องเดิมเกษตรมือใหม่เมืองสุรินทร์ น้องเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว น้องทำงานประจำนะคะ ของช่องจักร น้องบอกว่าครูมันติดคอนเทนต์คำว่าเลี้ยงเป็ดไข่ สบายเลยจากไปถ่ายรูปคอกเป็ด แล้วก็มีเป็ดนะ แล้วจักรก็ตั้งเวลาไลฟ์สดแบบที่วันเคยสอนทุกคนไปแล้วนะคะ วันนี้วันอังคาร จักรตั้งช่องไว้เลยค่ะ ว่าจักรจะไลฟ์สด จักรหยุดงานแค่เสาร์และอาทิตย์ ไลฟ์สดวันเสาร์เที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย อัปเดตความคืบหน้าเป็ดไข่หลังจากเลี้ยงไป 4 เดือน แล้วไลฟ์สดค่ะ ในขณะที่เราตั้งค่าไว้ก่อนล่วงหน้า เดี๋ยววันพาไปดูอีกครั้งหนึ่ง จักรกับป้าสุเนี่ยทำเลยนะคะ ไลฟ์สดส